อืม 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 อืมอืม อืมอืม
กินหรูอยู่สบายอ่ะไม่จ่ายค่าเช่าห้องไม่ได้นะ
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเอาขึ้นมา
ไม่ได้ จ่ายค่าเช่ามาก่อน
เป็นพี่ชายเนี่ยจะมาแย่งน้องกินแบบนี้ได้ยังไง
พี่ชาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เธอ อย่ามาซีซัวนะ ฉันไปเป็นพี่ชายเธอตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่เป็นไรค่ะฉันอนุญาต อืม ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อเออชื่อเพชร
อืมค่ะพี่เพชร อ่า พี่เพชร คือหนูอิ่มแล้วอ่ะ อิ่มมากเลย แล้วก็ ตอนเนี้ย หนูก็มีธุระแล้วด้วย เนี่ย หนูขอห่อกลับบ้านนะ แล้วก็ อันเนี้ย พี่กินตามสบายเลย
ฮะ
เดี๋ยว หนูขอตัวก่อนนะ
เอ้ยไม่ ไม่ใช่ดิเดี๋ยว
บ๊ายบาย
ไปเดี๋ยวก่อน แล้ว ค่าเช่าดิ
เดี๋ยวคุณ คุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยอ่ะ
พี่ชายฉันเป็นคนจ่ายค่ะ
ทำไมวะ
ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย ไม่ไม่ใช่นะคุณผมไม่ได้สั่งผู้หญิงคนนั้นเป็นคนสั่ง
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าคุณเป็นพี่ชายเขาและคุณจะจ่ายค่าอาหารคืนนี้ให้
แต่ผมไม่ได้สั่งไงคุณคือ
จ่ายมาครับ
ไม่ใช่แต่เขา
ยังอีก
โอ้ ครับครับ สามร้อยสิบ อ่ะ จ่ายแล้ว
ขอบคุณมากครับ
อะไรวะเนี่ย ค่าเช่าก็ไม่ได้ ยังต้องมาเสียตังค์อีกเนี่ย
พี่คะ
ครับ
สั่งอาหารเลยค่ะ เอามาม่าตาลนนะคะ สลัดผักและผลไม้
ครับ
ขนมปังลูกแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ค่ะชิ้นใหญ่ๆนะพี่ใหญ่ๆเลยนะ
ได้ครับ
แล้วก็เอากลับบ้านให้ด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ใส่ถุงนี้นะคะ
ได้ครับ
นี่ เยซี ถ้าอย่าบอกนะว่าเธอจะให้ฉันเลี้ยงข้าวเธออีกอะฉันไม่จ่ายให้นะรอบเนี่ย
โอ้ย ใครบอกล่ะ มื้อเนี้ยหนูเป็นเจ้ามือเอง วันเนี้ยพี่เพชรเนี่ยกินได้อย่างสบายใจเลยนะคะ หนูเลี้ยงเลี้ยง
จริงดิ
จริงค่ะ
โอ้ยมาแปลกกว่านี้เขายังชั่วหน่อย
พี่เพชร จะว่าไปเนี่ย พี่ก็เก็บค่าเช่าเดือนหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะนะ ทำไมพี่ถึงชอบมากินอาหารร้านนี้จัง พี่ขี้งกเหรอ
เด็กอย่างเราจะไม่เข้าใจอะไร อย่างพี่เนี่ยเขาเรียกว่าวางแผนชีวิตเป็น วางแผนการเงินเป็น นะ แต่เด็กอย่างเราเนี่ยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกินนั่นกินนู่นกินนี่ รู้จักประหยัดซะบ้าง เออ แล้วเดือนเนี่ยอย่าเบี้ยวค่าเช่าห้องพี่เด็ดขาดเลยนะ
อาหารที่ลูกค้าสั่งได้แล้วครับ
โอ้โห เออพี่เพชร เราสองคนเนี่ยยังไม่เคยถ่ายรูปคู่พี่น้องกันเลยนะ รูปกันเถอะ อู้ ฮัลโหลค่ะ ฮะ อยู่ไหนนะคะ อุ้ยค่ะค่ะค่ะไหนนะคะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะคะ
ไอ้ไอ้ซี
อ๋อเดี๋ยวรีบไปค่ะค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ไอ้ซีไอ้ซี
ค่ะ
ซีไอ้ซีซี
ค่ะ
ไอ้ซีซี
ค่ะไปเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ
ซี เสียรู้มันอีกแล้ว ไอ้เด็กบ้านี่
เดี๋ยว จะรีบไปไหนครับ นั่งลงก่อน ทั้งหมดห้าร้อยบาทครับ
สแกนนะครับ
ครับ
โอนแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
สีในสี ไม่อยู่เว้ย เออพี่ชาย น้องผู้หญิงคนนั้นอะ มาหรือเปล่า
อืมจะว่าไปแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นมาตั้งหลายวันแล้วนะ
งั้น ผมขอเมนูหน่อยครับ
ได้ครับ นี่ครับเมนู
ผมเอา มาม่าตาลนครับ
ได้เลยครับ
ส่วนอีกอัน ไข่กระทะ
ได้ครับ
ต้องฉลองสักหน่อยวันนี้ ตัวกินฟรีไม่อยู่ละ
ได้เลยน้องรอแป๊บนึงนะ
ขอบคุณครับ สบายใจเลย
มาได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ โอ้ยน่ากินจัง ใครวะเนี่ย
พี่เพชรคะ หนูต้องลาพี่ไปจริงๆแล้วนะ จริงๆแล้ว หนูไม่สบาย หมอบอกว่า หนูต้องกินเยอะๆ เพื่อบำรุงร่างกาย เพื่อที่จะสู้กับโรคร้ายที่หนูเป็น แต่หนูก็พยายามกินแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผล พี่เพชร พี่เนี่ยหน้าตาเหมือนพี่ชายหนูมากเลยนะ ทั้งหล่อทั้งใจดี ลดค่าเช่าให้หน่อยนะ
ไม่ต้องมาเล่นลูกไม้นี่เลย บาทเดียวพี่ก็ไม่ลดให้
โห ใจร้ายจัง
อีซี อีซี โอ้ย
พี่ก็เหมือนพี่ชายจริงๆของหนูนั่นแหละ ปากร้ายใจดี ขี้เหนียวกับตัวเอง แต่ใจดีกับคนอื่น หนูแอบคิดในใจมาตลอด ถ้าพี่เป็นพี่ชายของหนู มันจะดีแค่ไหน เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ อืมพี่เพชร หนูอ่ะอยากจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งพี่พาหนูไปได้ไหม
ที่ไหนอะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ซี ซี เป็นไรเปล่าซี ซี เฮ้ย
หนูขอโทษนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ หนูรบกวนพี่ แล้วก็แกล้งพี่ จริงๆแล้ว หนูเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก แล้วก็เหลือแค่พี่ชาย หลังจากนั้น พี่ชายหนูก็จากหนูไปอีกคน พอหนูมาเจอพี่ หนูก็เห็นพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่ง ตอนนี้หนูกำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ หมอบอกว่า โอกาสรอดมีน้อย หนูอาจจะไม่ได้มาเจอพี่อีก ค่าเช่าห้อง หนูโอนให้พี่เรียบร้อยแล้วนะคะ โชคดีนะคะ
ทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ชาย ผมสั่งแค่สองอย่างน้ำอีกหนึ่งแก้ว มันจะห้าร้อยเก้าสิบบาทได้ไง
ก็มันมีทั้งไข่กระทะ มาม่าตาลนสลัดผักแล้วก็เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆใส่กลับบ้าน
แต่ แต่ผมไม่ได้สั่งนะผมไม่ได้สั่งกลับบ้านเลย ผมสั่งแค่นี้อะ
หนูสั่งเองค่ะ
สี สี
เอาที่รักคุณกลับมาแล้วเหรอ วันนี้คุณดู ดูเหนื่อยมากเลยนะ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปเก็บให้นะ กับข้าวผมทำเสร็จแล้วนะ กินได้เลย ที่รักกินเลยนะ นี่คุณเป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่า กับข้าววันนี้ มีแต่เมนูที่คุณชอบทั้งนั้นเลยนะ
เราหย่ากันเถอะ
เออ ในครัวมีไก่ดำครึ่งตัวเดี๋ยวพี่ไปทำให้นะ
ฉันพูดจริง ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เริ่มทำงานตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆไต่เต้ามาจนถึงทุกวันนี้ เป็นผู้จัดการใหญ่ของบริษัทใหญ่โต พี่ก็รู้ ว่าฉันพยายามแค่ไหน แล้วพี่ล่ะ กี่ปีผ่านไป พี่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลย ฉันไม่อยากเลิกงานมา แล้วต้องเห็นพี่ใส่ผ้ากันเปื้อน คอยหมกมุ่นทำอาหารอยู่แต่ในครัว พอสิ้นเดือน ก็ต้องมาคำนวณค่าใช้จ่าย ว่าเหลือเท่าไหร่ ต้องคอยประหยัดโน่นประหยัดนี่ ฉันมองไม่เห็นอนาคตในตัวพี่เลย
งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปอยู่ข้างนอกสองสามวันแล้วกันนะ
พี่อย่าหนีปัญหาเลย ยังไงฉันก็จะหย่า อืม อืม ที่รัก ที่รักอยู่ไหนอ่ะ อืมคอแห้งอยู่น้ำ พี่ฟู ขอกินน้ำหน่อย อยู่ไหนวะ อ๋อเหรอที่รัก ยาแก้แห้งอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใต้ทีวี ในลิ้นชักอ่ะ
ใต้ทีวีในลิ้นชักอ๋ออืม อืม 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 อ๋อเหรอ งั้นพี่อยู่ไหนอ่ะจะกลับมาเมื่อไหร่
ซี นี่เราก็หย่ากันตั้งนานแล้วนะ คุณเลิกโทรหาผมได้แล้วนะ
คิดว่าฉันหย่ากับพี่ไปแล้วเนี่ย ฉันจะหาคนใหม่ไม่ได้เหรอ พี่คอยดูนะ พรุ่งเนี้ย ฉันจะหาคนใหม่ให้พี่ดูเลย ส่วนพี่ ไปไหนก็ไป ไปก็ไปไปเลย ไปเลย พี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
อ๋อพอดี นัดเพื่อนไว้แถวเนี้ย
สวัสดีครับ คุณคือ
ผมเป็นเพื่อนสมัยเรียนของซีครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ครับ คุณเป็นอะไรเหรอ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ
เออ คือ ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ขอบคุณครับ คนเมื่อกี้ เขาไม่ใช่เพื่อนสมัยเรียนของคุณใช่ไหม
เออคือ
เขาเป็นแฟนเก่าของคุณใช่ไหม ตอนที่คุณไปเข้าห้องน้ำ เขามาหาผม เขาบอกกับผมว่า ถ้าผมจะคบกับคุณ ผมควรรู้อะไรบ้าง เขาพูดกับผมมาทั้งหมดสิบข้อ เขาบอกว่า คุณเป็นโรคกระเพาะ แต่ก็ต้องออกไปดื่มกับลูกค้าบ่อยๆ ช่วงหน้าร้อน ในตู้เย็น ช็อกโกแลต และไอศกรีม ต้องไม่ให้ขาด และที่สำคัญ คุณแพ้ฝุ่น พี เอ็ม ผมก็ต้องเตรียมยาแก้แพ้ไว้ให้คุณเสมอ
ซีอ่ะ เขาเป็นคนที่ชอบกินอ้อยนะ แต่เขาเป็นคนฟันไม่ดี เวลาเขาอยากกินก็ต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ อืมเขาไม่ชอบผักชี แต่กลับชอบกินต้นหอม แล้วเขาก็เป็นคนที่ร้อนในบ่อย เพราะฉะนั้น คุณต้องเตรียมซุปถั่วเขียวไว้ให้เขาบ่อยๆนะ เขาเป็นคนที่ ชอบดูหนังผี แต่ก็เป็นคนที่กลัวผีมาก เจอคุยกันน่ะก็ต้องจับมือเขา เราช่วยเขาได้
และผมก็ต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่คุณจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
เออ คือฉันขอโทษนะ
คุณ คุณจะไปไหนอะ